สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแข่งขันประจำเดือนมิถุนายน 2563 นะครับ ซึ่งผมเชื่อเหลือเกินว่าตอนนี้หลายท่านครับคุณพิศนุครับ
ครับ
ตั้งตารอคอย
แล้วรอฟังอยู่ทางบ้านนะครับผม
ใช่
จากทั่วประเทศเลยในครั้งนี้
ครับ ที่สำคัญก็คือหลายคนกำลังลุ้นอยู่ว่าเอ๊ะเดือนนี้นะเป็นเดือนปิดไตรมาสด้วย และก็มีการแข่งขันจากบริษัทเนี่ยนะครับ จะมีอะไรบ้างจะตื่นเต้นเร้าใจขนาดไหนนะครับ และก็ที่สำคัญหลายคนเนี่ยนะครับแหมตอนนี้เนี่ยลุ้นกันน่าดู แต่อยากจะรู้ว่าตอนนี้มีใครอยู่บ้างครับ ที่รอลุ้นอยู่นะถ้าตอนนี้ใครรอลุ้นอยู่ ขอกดฮะกดโอเคแล้วกัน
กดโอเคมาเลยครับ
กดโอเคนะฮะกดโอเคเข้ามาเลยนะครับโอ้เดี๋ยวเราจะดูนี่นะครับว่ามีคนที่รอฟังอยู่เนี่ยสักกี่ร้อยคน
โอเคครับ
ตอนนี้เข้ามาอยู่ที่
ใช่ 315ท่านนะครับผมงั้นพี่โอภาสครับถ้ายังไม่ครบ400เนี่ยผมว่าเรายังไม่ประกาศเรื่องของการแข่งขันดีกว่าไหมครับ
ครับ ครับ ของเรา 400 นะฮะ แต่ถ้าครบ
ใช่ครับ
1,000 นี่วิทยากรมานะฮะ
ใช่ครับผม
<laughs> นะครับตอนนี้โอ้โหนี่นะฮะมาแล้วครับนี่นะฮะคุณอะไรครับเนี่ยคุณ
คุณยศพลนะครับผม
มาแล้ว
ให้คะแนนเต็ม10 เลย
คุณทิพย์ชัยเนตรนะฮะโอเคมาแล้วนะครับคุณ
อ่าโอเคคุณพีมัมไพพี่แป๊ะนะครับโอ้โห
น้องลูกกุ้งนะฮะน้องลูกกุ้งนะนัทยานะมาแล้ว
คุณนกนชนันก็มาแล้วนะครับ
หลายท่านตอนนี้นะเตรียมปากกาเตรียมสมุดนะหรือว่าเตรียมเรียกแคปหน้าจอได้เลยนะฮะ
ใช่เลยครับ ใช่
เพื่อให้เรานั้นได้รับพร้อมๆกันนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าสู่การแข่งขันประจำเดือนมิถุนายนกันเลยดีกว่าครับ
ใช่ครับ ถูกต้องครับผม
ครับเอาละครับ
งั้นเราพี่โอภาสครับเพราะอย่างนี้ในช่วงนี้เรายังอยู่ในช่วงของ
ครับผม
การในเรื่องของโรคระบาดโควิด -19 เพราะฉะนั้นเนี่ย
ถูกต้อง
ผมว่าผมกับพี่เนี่ยเรายังไม่ได้วัดไข้กันเลยนะครับ
เลยครับ
เพราะฉะนั้นเราคงต้องห่างกันสักพักนะครับพี่
ดังนั้นเราก็เรียกว่าเว้นระยะกันนิดนึง
ใช่ครับ
ไปนะครับนะฮะ โอเคนะฮะตอนนี้เรามาอยู่ที่ มุมของแต่ละมุมแล้วนะเพื่อให้
ถูกต้องครับเราห่างกันได้เดี๋ยวยื่นมือกันนะพี่ เราห่างกันเกิน2 เมตรแล้วนะครับพี่เพราะฉะนั้นเรามั่นใจได้เลยครับผมว่าเราจะไม่ติดหวัดหรือโรคนี้แน่นอน
โอเคนะ ถูกต้องแต่ว่าคนที่อยู่ทางบ้านนะตอนนี้ต้องติดแข่งขันแน่นอน
ถูกต้องครับตั้งฟัง
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับมีอะไรบ้างฮะ
มา เพราะฉะนั้นนะครับผมเอ๊ะนี่มันรูปอะไรครับพี่โอภาส
รูปนี้เนี่ยถ้าให้ผมเดานะฮะแหมขึ้นจอสักขนาดนี้แท็บเล็ตนะฮะแท็บเล็ตครับ
ใช่ครับผมเป็น Samsung Tablet นะครับ Tab S6 Lite ที่ได้มีการเปิดตัวในเดือนที่แล้ว
เหรอครับ
ใช่ครับถือว่าเป็นแท็บเล็ตรุ่นใหม่จาก Samsung เลย
โอ้โหอันนี้มีประโยชน์มากเลยครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยการขายผ่านแท็บเล็ตนะไม่ว่าจะเป็นระบบเลยนะ
Non face to face นะครับผมที่ทางคปภ.ได้ทำการอนุมัติและทางบริษัทเนี่ยได้มีการสื่อสารและชี้แจงในการดำเนินการเนี่ยตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะครับ
อ๋อ ครับ ครับ
นอกเหนือจากนั้นเนี่ยทุกคนคงจะทราบข่าวกันดีครับผมว่าตัวแท็บเล็ตเนี่ยจริงๆแล้วเป็นสินค้าที่ขาดตลาดนะตอนนี้
ทำไมล่ะครับ
เพราะว่าอะไรล่ะเพราะว่าอีกสักพักหนึ่งเนี่ยก็จะเปิดเทอมกันแล้ว
อ๋อเขาเรียกว่าการศึกษาผ่าน
ออนไลน์ครับผมหรือ e-learning นะครับผมที่ตอนนี้เนี่ย
ออนไลน์นะฮะ
พ่อพ่อแม่แม่เนี่ยทุกคนเนี่ยก่ายหน้าผากที่จะต้องตามหาแท็บเล็ต
ครับ โอ้โห
โอ้ที่จะต้องให้บุตรหลานของทุกคนเนี่ยเอามาใช้ในเรื่องของการศึกษา
เพราะฉะนั้นวันนี้โอกาสดีนะครับถ้าใครยังไม่มีอุปกรณ์นี้ไว้ทำงานก็แปลว่าเป็นโอกาสดีที่เราจะได้มีอุปกรณ์นี้ใช้ในการทำงานด้วยหรือไปฝากลูกค้าก็ได้
ต้องครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราสามารถเข้าไปพูดคุยกับลูกค้าเนี่ยและสามารถนำเสนอเนี่ยแนบในเรื่องของแท็บเล็ตให้กับคุณลูกค้าได้ด้วยเพื่อที่เขาจะได้ตัดสินใจได้อย่างง่ายเลยครับ
นะครับ ครับ ตอนนี้อยากรู้แล้วครับว่าจะได้แท็บเล็ตเครื่องนี้เนี่ยจะต้องทำเท่าไหร่ยังไงนะฮะแน่นอนเดี๋ยวเรามาสู่การแข่งขัน
ครับผม
PC Challenge ก่อนแล้วกัน
สำหรับเดือนมิถุนายนงั้นขอทางบ้านนะครับผมลองส่งมาทายดูสิครับผมว่าแท็บเล็ตรุ่นใหม่จาก
ครับ
Samsung เนี่ย
ครับ
เราจะต้องทำ PC ในเดือนนี้เท่าไหร่ดีครับ
โอ้โหนะตอนนี้ถ้า เดี๋ยวนี้ทายใกล้เคียงนี่ผมว่ามีคนรู้ใจแน่นอน
ถูกต้องครับเดี๋ยวจะมีรางวัลพิเศษจากฝ่ายทางการตลาดนะครับผม
นะครับ ครับผมนะ
มาตอนนี้มีทายมาเท่าไหร่บ้างครับพี่โอครับ
ตอนนี้ยังฮะตอนนี้เราสักครู่นะฮะตอนนี้กำลังพิมพ์อยู่ฮะนอกจากว่าหลายคนนี่
มูลค่าของแท็บเล็ตเนี่ยก็ประมาณหมื่นกลางๆกับถึง 20,000 เลยนะครับ
อันนี้มูลค่าเครื่องใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับแล้วคิดเอาเองนะครับผมว่ามันเป็นสินค้าเนี่ย ที่ขาดตลาด
ครับ
ที่ทุกคนเห็นแล้วเนี่ยว่า2อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยพอเขาเปิดเนี่ยให้ห้างสรรพสินค้าเปิดนั้นทุกคนแห่เข้าไปเลยที่จะตามหาแท็บเล็ต
ครับ
หาโน้ตบุ๊กต่างๆ
มีคนเริ่มทายมาแล้วคุณวิศนุนี่ครับมีคนทายมาแล้วนะอันนี้คุณอะไรคุณธนกิจ100,000 PC
โอ้ย100,000เลยเหรอครับ
แล้วก็กุ๊กไก่ทาย150,000
เอ๊ะ โอ้โห 150,000นะ 150,000
โอ้ คุณนกทาย300,000
โอ้โห
ผมว่าสักพักจะขึ้นไปถึงล้านนะครับ
โอเคครับผมเพราะฉะนั้นนะครับเรามาดูกันว่าสำหรับ Samsung Tab S6 Lite สำหรับเดือนมิถุนาเราจะต้องทำ PC ที่
ที่
120,000 บาทครับ
โอ้โหปรบมือรัวๆได้เลยนะฮะปรบมือรัวๆเลย120,000
ตบมือเลยครับ
PC นี่ต้องบอกว่าง่ายมาก
ถูกต้องครับถ้าเทียบกับมูลค่าที่ผมได้พูดกันไปแล้วเนี่ย
นะครับ ครับ
มากกว่า 10% อีก
โอ้โหอันนี้เขาเรียกว่าไม่ได้ไม่ได้แล้ว
ถูกต้องครับ
นะต้องได้ด้วยนะแล้วก็ที่สำคัญนะครับอันนี้Product ของเรานะครับโอ้โห PC 70 นี่นิดเดียวเอง
ถูกต้องครับ
นะฮะ
มา
อ่ะทีนี้ PC 120,000นี้ได้1เครื่อง
ถูกต้องครับ
แล้วมีคนอาจจะคิดในใจว่าเอ๊ะมีแท็บเล็ตอยู่แล้ว
ใช
แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันมาแล้วไม่ได้ใช้นี่เปลี่ยนเป็นมูลค่าได้ไหม
่ ทำได้ครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแต่ก่อนที่เราจะไปนะครับผม
ครับ
เราลองมาลองดูดีกว่าครับว่า สำหรับการแข่งขันเดือนนี้เนี่ยจะมีcriteria หรือ tier อะไรยังไงบ้าง และอย่าลืมด้วยนะครับจากท่านที่ท่าน
อ๋อ ครับ
DCO ได้กล่าวไว้ตอนเช้าเนี่ยว่าจะมีการในเรื่องของการปรับเปลี่ยนแบบ
ใช่ครับ
ใน endowment เนี่ยที่ในปีเดือนถัดไปหรือเดือนกรกฎาเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนคอมมิชชั่นนั่นหมายความว่าเราสามารถเนี่ยนำผลงานตรงนี้ที่จะไปขายคุณลูกค้าเคสใหญ่
ครับ ครับ
ๆ ได้ด้วย
ใช่ครับแปลว่าอันนี้เราจะมี tier การแข่งขันเป็นชั้นๆด้วย
ใช่ครับพี่โอ
ผมอยากรู้แบบชั้นสูงสุดเลย
ได้ครับ
เดี๋ยวมาดูก่อนว่าถ้าชั้นสูงสุดนะครับใน PC Challenge เดือนนี้เป็นอะไรกันครับมาเลยครับนี
tier แรกครับผม
่
PC 1 ล้านบาทครับ
รับ Galaxy Tablet S6 1 เครื่องบวกเงินสด 165,000 บาทครับ
หรือจะเลือกรับเป็นเงินสด 177,000 บาทครับ
ปรบมือรัวๆได้เลยนะตอนนี้โอ้โหนี่ก็เรียกว่า นี่ผมคิดว่า 17.7% เลยเนี่ย
โอ้โห มันมหาศาลจริง ๆ ครับพี่โอ
โอ้โหนะ
ผมกล้าพูดได้เลยครับผมว่าไม่มีบริษัทไหนเนี่ยที่จะกล้าให้ได้มากกว่าบริษัทไทยซัมซุงของเราแน่นอน
ถูกต้องแล้วครับแล้ว PC นี้ครับเป็น PC สะสมด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับจะรับราเคสก็ได้ครับ
โอ้แปลว่า อ๋อเก็บภายในเดือนนี้
ถูกต้องครับ
ที่สำคัญครับงานนั้นต้องนำส่งและอนุมัติ
อนุมัติภายในวันที่ 30 มิถุนายน
ครับนะอันนี้ก็คือ PC 1 ล้านหลายคนคิดใจเอ๊ะแล้วถ้าไม่ถึง1 ล้านได้ด้วยไหมได้ด้วยไหมมาเลยครับมาเลยฮะนี่ครับ
มีครับ PC 500,000 บาทครับ
รับ Galaxy Tab 6S6 นะครับบวกเงินสด 65,000 บาทครับ
หรือจะเลือกรับเงินสด 77,000 บาทครับ
ปรบมือรัวๆได้อีกครั้งฮะอันนี้สำหรับ PC 500,000 นะครับ
แล้วพี่โอครับ
ครับผม
นอกจาก 500,000 เนี่ย
ครับ
จะมีน้อยกว่านี้บ้างไหมครับ
เมื่อกี้เรามีฐานให้เห็นอยู่เมื่อกี้แวบๆนะครับมาเลยครับ
ต่อไปครับ PC 250,000 บาทครับ
รับ Galaxy Tab S6 1 เครื่องพร้อมเงินสด 20,000 บาท
หรือจะเลือกรับเงินสด 32,000 บาทครับ
นี้ปรบมือรัวๆได้อีกครั้งนะฮะโอ้นี่แปลว่านี่เราไต่ระดับมาได้เลย
ถูกต้องครับ
ยังไงยังไงได้ Galaxy Tab นี่แต่เงินนี่บวกเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ
ถูกต้องครับ เราไม่ต้องไปคิดมากเลยครับ เวลาที่เราไปนำเสนอคุณลูกค้า
ครับ
นำเสนอแท็บเลยครับ
โอ้โห
แล้วเราก็เอาเก็บเงินสดไว้ครับ ถูกไหมครับ
<laughs> แหมคิ
ไม่ต้องมาคำนวณว่าจะต้องอะไรยังไงเท่าไหร่
ดในใจเนี่ยผมคิดดังด้วย <laughs> เอามาดูนะอันนี้ขั้นมาตรฐานก็คือเท่าไหร่ครับ PC 120,000 บาทใช่ไหมครับ
นะครับ ครับ ถูกต้องครับ
นะครับ
นั้นเนี่ยเราจะมาดูกันนะครับผม
นะฮะ
ว่าเรามี tier อื่นๆอีกก็คืออย่างที่เราได้แจ้งไปนะครับผมก็คือในเรื่องของ
ครับ
PC 120,000 เนี่ยก็จะได้รับแท็บ1เครื่อง หรือเลือกที่จะรับเงินสด
ครับ 12,000 บาท
ถูกต้องครับ
นะครับ
และในขั้นถัดไปเนี่ยก็คือ PC 50,000 หรือเลือกสามารถรับเงินสด 5,000 บาท
5,000 บาท PC 25,000 รับเงินสด 2,000 บาท
และ PC 10,000 นะครับผมรับเงินสด 500 บาท
โอเคอันนี้ก็คือ รางวัลในเรื่องของ PC Challenge นะครับจะเห็นว่าเราไต่ระดับไปตั้งแต่ PC 10,000 นะฮะ
ถูกต้องและอย่าลืมนะครับ
ครับ
PC เนี้ยเป็น PC สะสมนะครับคุณชม
สะสมด้วยโอ
ถูกต้อ้ง
นะฮะอ่ะ นำส่ง1ถึง30 มิถุนายนย้ำนะครับเดือนนี้มี30วันนะครับ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ 31วันนะ
ถูกต้อง
โอเคนะครับมาดูนะฮะนอกจาก
อ้าว
PC Challenge เมื่อกี้เนี่ยนะครับแหมมันก็เขาเรียกนะผมเคยจำได้ว่ามีอะไรนะตื่นแต่เช้าส่งงานก่อน
เขาเรียกว่า Early Bird ครับพี่โอภาส
อ๋อเหรอ <laughs> แปลว่าถ้าส่งงานเร็วนี่มีสิทธิ์ได้ง่ายๆขึ้น
ถูกต้องครับโดยสำหรับในเดือนนี้นะครับผมสำหรับคนที่นำส่งนะครับในถึงวันที่ 22 มิถุนา
1ถึง22 มิถุนายนนะครับก็จะสามารถนับผลงานบวกเพิ่มด้วย
ครับผม สามารถนับผลงาน 110% ครับ
โอ้โห 110% นะอันนี้ก็แปลโอ้โห
ใช่ครับ
ส่งเบี้ยเท่าเดิมแต่นับ PC มากขึ้นนะฮะ
ถูกต้องครับ
โอ้โหตอนนี้นะหลายคนนี้กดเครื่องคิดเลขใหญ่แล้วครับตอนนี้เท่าไหร่ PC เท่าไหร่ที่มีอยู่ในมือฮะตอนนี้ที่มีอยู่ในมือ
ส่งมาได้เลยครับผมเพราะอย่าลืมนะครับผมงานที่นำส่งเข้ามาจาก2วันที่ผ่านมาเนี่ยวันที่ 1หรือวันที่2ก็นับเข้าการแข่งขันในเดือนมิถุนายนนี้ด้วยครับ
ครับ ถูกต้องแล้วครับนะเพราะนั้นใครที่ส่งงานมาก่อนหน้านี้นะฮะยิ้มเลยฮะตอนนี้ยิ้มเลยนะฮะ
ใช่ยิ้มเลยครับ แล้วเราอย่าลืมนะครับผม
ครับ
สิ่งที่คนเนี่ย ถามหาเฝ้ารอมาตลอดเลยครับผม
นั่นคือ
ก็คือการแข่งขัน Big Case ครับ
Big Case มีด้วยเหรอครับตอนนี้โอ้โหเอาแล้วเอาแล้วนะฮะแปลว่าเดี๋ยวเมื่อกี้นี้
หรือรายใหญ่ครับเดือนนี้เรามีแล้วครับ
PC นี่ได้รางวัลตามขั้นบันไดแล้วถ้าจำนวนรายเอ้ยโทษทีถ้ารายที่เอามานี่เป็น Big Case
ถูกต้องครับ
โอ้ยมีรางวัลด้วย
ตัวอย่างนี้เลยครับถ้ามาเป็นนะครับผม1รายมี
มาแล้ว
PC 1 ล้านเลยนะครับ
ครับ
โดยที่ไม่นับผลในเรื่องของผลิตภัณฑ์ 90/1 และสมาร์ทบำนาญ A100/1 นะครับ
ครับ
รับเงินสดเพิ่มไปเลยครับ 20,000 บาท
20,000 บาทนะโอ้โหแต่ถ้า PC 2 ล้านแล้วครับ
รับเงินสดไปเลย 40,000 บาท
PC 3 ล้านแล้วครับ
รับเงินสด 70,000 บาทครับ
โอ้โหปรบมือรัวๆปรบมือรัวๆโอ้โห
เฮ้ยพี่โอภาสครับ
ครับผม
นั่นหมายความว่าถ้าผมเนี่ยสามารถขายงานได้เนี่ย Big Case กรมธรรม์ที่มี PC 1 ล้านเลย
1 ล้านเมื่อกี้ผมจะได้แท็บเล็ตบวกเงินแต่ถ้าผมไม่เอาผมเอาเงินอย่างเดียวผมได้ 177,000
และผมยังได้เงินอีก 20,000 อีกใช่ไหมครับพี่โอภาส
เป็น 197,000
โอ้โห
โอ้ย 19.7
20% เลยดีกว่าครับพี่พูดอย่างนั้นดีกว่าแม่
โอ้เอาแต่เท่า2
นะ
ล้านอูได้อีก 40,000 เลยนะ 40,000 บวกอีก 170,000 โอ้โห
ถูกต้องครับแล้วอย่าลืมเนี่ยใน Product ของเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
200,000 กว่า
Endowment เนี่ยก็ต้องบอกว่า
ครับ
เป็นหนึ่งใน Product ที่ดีที่สุดในตลาด
ถูกต้อง
ที่ลูกค้าทุกคนเนี่ยเราจะเห็นได้แล้วครับผมว่าที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยลดดอกเบี้ยลงมาแต่ผลประโยชน์ในเรื่องของ
ครับ
Product ของเราเนี่ยยังคงสูง
โอ้โห
และยังเป็นที่แข่งขันกันได้
ถูกต้องนะฮะ
ต้องบอกว่าในช่วงนี้เนี่ยทางลูกค้าเองเนี่ยวิ่งเข้ามาร้องขอเลยจริงๆครับผมว่าขายเถอะขายเถอะ
ถูกต้องถูกต้องนะ
แล้วเรามองอีกนะครับว่าจากที่เราได้ยินข่าวจากทางบริษัทอื่นๆเนี่ยเขาปิดกันไปหมดแล้ว
ครับ
หรือเขาลดไปทุกอย่างหมดแล้วผลประโยชน์ครับ
ใช่เลยนะฮะเพราะนั้นเป็นโอกาสของพี่น้องชาวไทยซัมซุงของเรานะครับที่จะได้เสนอทั้งสินค้าที่ลูกค้าได้ประโยชน์ได้ผลตอบแทนสูงและเราก็ยังมีทั้งรางวัลการแข่งขันที่มากมายมหาศาลแบบนี้ด้วย
ถูกต้องครับ
สองอย่างนี้ไม่น่าจะพอนะ
โอ้ยเขาให้เวลาเรามาเกือบชั่วโมงครับพี่โอภาส
เราจะพูดไปจนกว่าคนเข้ามาดู400
1,000 ครับไม่งั้นวิทยากรเขาไม่มาครับ
ถ้าไม่ถึง400เราจะไม่ปล่อยอันต่อไปฮะ
ถูกต้องครับ
ตอนนี้มา
มา
340 แล้ว
310อีก60ครับ
อีก60อีก60เดี๋ยวเราเปิดอีกอันหนึ่งดีกว่า
ได้ก่อนครับผม
อ่ะการแข่งขันต่อไปเลยครับมาแล้วครับนะฮะ
ก็คือ Active Challenge นะครับผมหรือแคมเปญ 1 plus 1 เรายังคงมีอีกให้อีก 1 เดือนนะครับผมเพื่อเป็นการขอบคุณพี่น้องฝ่ายขายที่เราสามารถทำทะลุเป้า 2,000 เนี่ย 2 เดือนติดต่อกันแล้วครับผม
แน่นอนครับและอันนี้ก็ถือว่าเป็นการแข่งขันที่เขาเรียกว่ามีมาต่อเนื่องนะฮะเดือนนี้กติกาเหมือนเดิมนะครับแอปนะ1 Active นะครับ500 บาทสำหรับตัวแทนและก็ผู้บริหารหรือ
ใช่ครับ
AL ต้อง Active ด้วยนะครับจะได้500คูณจำนวนตัวแทนที่
ถูกต้องครับ
Active ครับ
ถูกต้องเอ๊ะพี่โอภาสครับ
ครับผม
ในกรณีที่ผมเป็น AL ถูกไหมครับ
ครับ
ผมมีทีมงานเนี่ย5คน5 Active เลย
ส่งงานทุกคนเลยแอคหมดเลย
ถูกแล้วผมก็ส่งงานด้วย
ครับ
Active ด้วย
ครับผม
นั้นผมได้เงินเท่าไหร่ครับ
คุณวิศรุตก็จะได้500คูณ5 5 5 25 2,500 บาทครับ
เอ๊ะแล้วส่วนตัวผมได้อีก500ไหมครับเพราะผม Active
โอ้ย ได้ไหมล่ะได้ไหมได้ไหม
ต้องได้สิครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมสามารถได้เงินรางวัลเนี่ยสูงถึง
โอ้โห
3,000 บาทเลย
เอาจะไปเก็บไว้ที่ไหนก็ถ้าใครไม่มีที่เก็บนะโอนเข้าบัญชีเราสองคนได้นะ
ถูกต้องครับผมเดี๋ยวทางทีมงานช่วยขึ้นเลขที่บัญชีผม2คนด้านล่างตรงนี้ให้ด้วยนะครับ ทีมงานครับทีมงานโอเคนะครับ
นะโอเคนะแต่ว่าสรรพากรไม่ต้องมานะ
เอ๊ะ ไม่ต้องนะครับผมนะครับเอ๊ะแต่พี่โอภาสครับ
ครับผม
เรายังมีข่าวดีอันหนึ่งตั้งแต่ที่เรา launch product ใหม่เนี่ยก็คือ Smart Choice
อ๋อใช่
95/10 และ 95/15
จำได้ว่าเดือนที่แล้วนี่มีรางวัลให้อยู่สำหรับคนที่ขาย Product ใหม่นี้มา
และเนื่องจากว่าในเดือนที่ผ่านมานะครับผมมีกรมธรรม์เนี่ยที่ขายเข้ามาหลังจากเดือนแรกเลยเนี่ย
ครับ
ถึง 400 เคสนะครับผมใน Product ตัวนี้
ก็แปลว่ามี คนที่ตอบรับ Product ตัวนี้นะครับอย่างมากมายทีเดียว
ใช่ครับเพราะมันเป็นสินค้าที่ทางฝ่ายขายเนี่ยเรียกร้องมาและเราสามารถเนี่ยสู้กับคู่แข่งได้แน่นอน
ครับ ได้ข่าวว่าโอ้โหทุนยิ่งสูง
ยิ่งมีส่วนลด
มากเลยทีเดียว
ใช่ครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดือนนี้เรายังคงให้อีกนะครับผม300
เดือนนี้
บาทต่อกรมธรรม์
ต่อไปอีก1 เดือนนะฮะโอ้
ถูก
นี่โอ้โหนี่ถ้าขาย Product นี้มาได้ทั้ง Active ได้ทั้ง Smart Choice ได้ทั้ง PC Challenge โอ้โหหลายอย่างเลย
โอ้ สมมุติถ้าผม Active ใช่ไหมครับผมได้
ครับ
500แต่ถ้าบังเอิญงานที่ผมทำให้ Active ส่งเป็น Smart Choice ผมได้800ใช่ไหมพี่โอ
ถูกต้อง
โอ้โห
เลข8เลขดีเลข8เลขดีนะ
สวยสวยสวยเลยครับพี่
อ่ะ Smart Choice ยังคงมีให้ต่ออีก1 เดือนนะครับยังไม่พอ
นะครับ ยังครับ
เรายังมีการแข่งขันที่ยังอยู่เขาเรียกว่าต่อเนื่องต่อเนื่องเป็นซีรีส์เป็นซีรีส์
ถูกต้องครับ เป็นซีรีส์ที่เราบอกว่าเราแข่งมาในต้นปีแล้วก็เป็นการแข่งขันเนี่ยที่บอกว่าไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตามทางฝ่ายขายเนี่ยยังให้ความสนใจเพราะในรอบแรกในไตรมาสที่1เนี่ยเรามีผู้ติดคุณวุฒิเนี่ยเกือบถึง50ที่นั่ง
ครับ โอ้โหฮะเกือบ50 คนเลย
ใช่และตอนนี้นะครับผมยังคงแข่งในไตรมาสที่2 ซึ่งปัจจุบันเนี่ยทางทีมกลยุทธ์ได้ดึงข้อมูลออกมาแล้วเนี่ยน่าจะมีติดประมาณทัก30ท่าน
ครับ อันนี้2 เดือนที่ผ่านมา
แค่2เดือนนี้นะพี่
แปลว่าเดือนนี้นี่ผมคาดว่าติดมากกว่ารอบไตรมาสที่1แน่นอน
แน่นอนครับเราคาดหวังไว้เลยครับผมว่าทริปนี้เนี่ยเราจะต้องไปมากกว่า100ท่าน
หลายท่านรู้แล้วเราว่าไป จอร์แดน
ถูกต้องครับ
แต่ตอนนี้เรายังอยู่ใน
stadium ของไทยซัมซุงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
stadium อยู่เลย เราขอ warp ไปจอร์แดนหน่อยได้ไหม
เราขอ warp ไปก่อนเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจถึงบรรยากาศอะไรต่างๆนะครับผม
ครับนั้นขอ warp ไปเลยนะนี
หนึ่ง่
ไปแล้วนะ
เห็นไหมครับนี่คือนครเพตรานะครับผมที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในมรดกของโลกต้องบอกว่าด้านหลังที่เราเห็นเนี่ยในปราสาทที่สลักหินเนี่ย
ครับ ครับ
ทำด้วยคนนะครับเขานั่งแกะแก๊ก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 จนออกมาเป็นปราสาทตรงนี้
ครับ นั่งเก๊กๆเลยนะ
ใช่ครับพี่อ้าว
ข้างหลังนี้เป็นปราสาทหินใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับผม
แล้วอูฐสองตัวข้างหน้านี้เป็นอูฐหินด้วยไหมฮะ
ถูกต้องครับ
เป็นอูฐหินด้วยเหรอ
เห็นไหมครับเราเรียกมันยังทำให้ขยับผมไปไม่มันก็ไม่ขยับครับพี่
โอ้โห นี่ผมยืนเหยียบเท้าอูฐอยู่หรือเปล่า
ผมว่ามันอาจจะกำลังจะถ่ายอะไรสักอย่างบนเท้าพี่อยู่นะครับระวังนิดนึงอย่างที่บอกครับ
ครับ
นครเพตราเนี่ยเป็นที่หลายแห่งที่ทุกคนเนี่ยอยากจะไปแล้วเราบอกว่า หนึ่ง ครั้งหนึ่งในชีวิตของเราเนี่ยควรจะไปเพราะว่าอะไรมันไม่ได้แค่มีความแค่สวยงามจากด้านหน้าที่เราเห็นแต่เราจะเห็นได้เลยว่าจากที่เราเข้าไปแล้วเนี่ยมันเป็นการขุดถ้ำทะลุภูเขาที่มันไม่มีที่สิ้นสุดณปัจจุบันนี้ก็ยังสำรวจไม่หมดเลย
ครับ โอ้นี่เขายังสำรวจไม่หมดเหรอ
ถูกต้องครับ
เราจะเป็นคณะแรกที่จะไปสำรวจต่อฮะ
ใช่ครับ
ว่าทะลุไปลึกกว่าที่เขาสำรวจเนี่ยจะเจออะไร
จะเจออะไรบ้างนะครับผมซึ่งทุกท่านคงทราบกันดีอยู่แล้วนะครับผมว่าในช่วงเวลา3เดือนนะครับเราจะต้องดำเนินการเนี่ยหาสรรหา new code เนี่ย3 new code
สามนิ้วโค้ดเท่านั้นเอง
และใน 3 new code เนี่ยต้องสารให้รวมมี PC เนี่ยคือ
ถูกต้องครับ
250,000 เราถึงจะได้รับจอแดน1ท่าน
นะฮะแล้วก็
1ที่นั่ง
ถ้าใครไม่ทำ3นิ้วโค้ดซึ่งจะเป็น PC เท่านี้
ครับ
ก็สามารถทำได้เป็น4โค้ดได้ไหม
ทำได้ครับเพราะอะไรเพราะเราเข้าใจว่าเนี่ยในเดือนนี้เรายังมีผู้มุ่งหวังหรือตัวแทนใหม่เนี่ยเข้ามาและอาจจะเพิ่งทราบในเรื่องของการแข่งขันอันนี้
ครับ
เฮ้ย 250,000 มันอาจจะเยอะไปงั้นขอทำโค้ดเพิ่ม
โอเคเพิ่มโค้ดแต่ว่า PC เราลดเหลือ 200,000 เท่านั้นเอง
ถูกต้องครับ
อันนี้หลายคนอาจจะลืมไปก็ได้
เฮ้ย ถูกต้อง
แล้วถ้า5โค้ดนะฮะ
150,000เองครับพี่โอ
โอ้โห6โค้ดนะครับ
100,000 ครับ
อันนี้ง่ายสุดๆครับ
แต่เราต้องจำไว้นะครับผมว่าหลังจากที่เราจะ recruit คนมาหรือทำอะไรก็ตามแล้วเนี่ยถ้าเราเป็นผู้สรรหาตัวแทนในฐานะ agent
ครับ
เราจะต้องมีผลงานส่วนตัวนะครับก็คือ PC 10,000 ต้องขายเองด้วย
ถูก ใช่เลยแต่ว่าอย่าลืมนะฮะตอนนี้เรานับอะไรให้ด้วยฮะที่เป็น new code
Trainee ครับ เดี๋ยว
และเดี๋ยวเราจะมีงาน Smart
Success
Success วันที่ 6ก็แปลว่าเป็นงานที่ช่วยในการสร้าง
วันเสาร์นี้
trainee สร้าง new code ด้วย
ถูกต้องครับเพราะเขาแค่อะไรเขาแค่ส่งใบสมัครมาที่ทางบริษัทและนำส่งงาน
นะครับ ครับ
ก็นับเป็นเข้าคุณวุฒิของจอแดนนี้แล้วครับพี่โอ
อันนี้ต้องเรียกว่าวิ่งกันสุดพลังเลยนะครับเดือนนี้นะฮะโอ้โหปิดทั้งจอแดนปิดทั้งนี่เดี๋ยวยังมีอื่นๆอีกมากมายที่เราจะปิด
ถูกต้องครับ
ไล่ไปเลยไล่เรียงไปเลยดีกว่าครับตอนนี้หลายคนอยากรู้แล้วครับ
มา เพราะอย่างที่บอกครับผมเดี๋ยวต้องกลับมาที่ stadium ก่อนนะครับ
นะครับ
ตอนนี้เนี่ยถ้าเราจะมาดูกันว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในสิ่งแรกนะครับ เดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนมิถุนา
ใช่ครับ
คุณวุฒิสูงสุดของบริษัทเนี่ยก็คือ Grand Convention ที่เราจะไปสแกนดิเนเวีย
โอ้ที่ไป3ประเทศใช่ไหม
ถูกต้องเราจะไปล่องเรือจะไปดูอารยธรรมที่จะเห็นไม่ว่าจะเป็นนอร์เวย์สวีเดนนะครับผม
ครับตอนนี้นะฮะก็เป็นเดือนที่เราสามารถถ้าติดคุณวุฒินี้ได้นะก็จะมีสิทธิพิเศษก็เรียกรางวัล special
ถูกต้องครับถ้าเราทำผลงานเนี่ยติดภายในเดือนมิถุนาเราสามารถเดินทางเนี่ยโดยเป็นชั้น
นะ
Business Class ครับแค่มูลค่าของตั๋วเนี่ยก็หลายก็เป็นแสนแล้วนะครับพี่โอ
นั่งไปเลย โอ้นะฮะแต่ว่าถ้าติดคุณวุฒิภายในกันยายนอันนี้มี Pocket Money ให้ 30,000 บาทนะโอ้นะ
ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยในเดือนมิถุนายนเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าโปรโมชั่นเนี่ยร้อนแรงสุดๆและมีหลายตัวเนี่ยซ้อนแล้วซ้อนอีกมากมาย
นะฮะ
นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็จะมีในเรื่องของคุณวุฒิ MDRT หรือที่เรามีชื่อเรียกว่า
ครับ
Million Dollar Round Table นะครับ
ครับอันนี้ก็เป็นผู้ที่ติดคุณวุฒินะฮะภายในเดือนมิถุนาย
ถูกต้องครับผม
นนะฮะ ถ้าเป็นระดับ COT
รับเงินสดไปเลยนะครับ 200,000 บาท
แต่ถ้าเป็นระดับ TOT
รับเงินสด 400,000 บาทครับ
โอ้อันนี้
ซึ่งตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยเรามีผู้ที่ติดในระดับนี้แล้วนะครับผมถึง 2-3 ท่าน
ครับ มีแล้วด้วย
มีแล้วครับผม
ผมเชื่อว่าเดือนนี้จะมีคนที่ติดเพิ่มเติมในอีกมากมายเพราะว่าเดือนนี้ปิดการแข่งขันตัวนี้อยู่
ถูกต้องครับ
มาดูกันต่อเลยครับ
ต่อไปนะครับผมก็คือในเรื่องของคุณวุฒิไตรมาสที่เราเรียกว่า
ครับ
ABC Award ที่มันมีทั้งในส่วนของทางตัวแทน
ครับ
ที่เรียกว่าคุณวุฒิ ABCD ซึ่งเราจะแข่งในเรื่องของจำนวนราย
ครับ
นับผลงาน 3 เดือนและเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายนะครับซึ่งเราได้มีการประกาศไปแล้วนะครับผมว่าศิลปินที่เราจะได้เจอกันเนี่ยก็คือนิวจิ๋ว
นิวจิ๋วตอนนี้ซ้อมร้องเพลงเช้าเย็นเช้าเย็นวันละ 2 รอบเลย
ใช่ครับซ้อมทุกวันเนี่ยเพื่องานของเราเลยครับผมพี่โอภาส
นะฮะตอนนี้นิวจิ๋วอาจจะ ดูอยู่ก็ได้นะฮะ
ใช่ครับผม
<laughs> อยากออกคอนเสิร์ตมากเลย
ใช่ครับ
ระดับตัวแทนอันนี้แน่นอนครับแข่งที่จำนวนรายนะครับระดับเกรด A เกรด B เกรด C เกรด D นะครับแต่ถ้าเป็นผู้บริหาร
ครับ ก็คือเราจะดูในเรื่องของ Active
ใช่ครับนะแปลว่าเมื่อกี้ Active มีเงินรางวัลฮะนับการแข่งขันนี่เข้าไปด้วยนะฮะท่านผู้จัดการ
โอ้เหมือนซ้ำซ้อนกันเหลือเกินครับ
ถูกต้องครับนะ
หรืออย่างที่บอกครับพี่โอภาสยกตัวอย่างนะครับ
ครับ
คนตัวแทนใหม่มาเลยเดือนนี้เลยครับขาย Smart Choice เลยครับ
ขาย Smart Choice เลย
6 ราย
6 ราย
ได้รายละ300
โอ้อันนั้นคือ Smart Choice จ่ายแล้ว6 ราย
ได้เป็น Active อีก500
โอ้ย6 38บวก500 23แล้วโอ้
โอ้โห ได้รับเชิญเข้างาน ABCD อีก
ติดเกรดแล้วด้วย
สุดยอดพี่
โอ้โห
และรวมเกิน TC หมื่นอีก
ได้ไปอีกเท่าไหร่เมื่อกี้
โอ้ย ผมยังจำไม่ได้เลยครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับ
อ้าวเยอะเยอะเยอะ
มันซ้อนแล้วซ้อนอีกพี่
นะไหนได้ 10,000 แล้วสะสมให้ครบล้านนะฮะ
ถูกต้องครับ
จะได้เงินรางวัลเยอะนะครับอ่ะ
และนอกเหนือจากนั้นนะครับพี่โอภาส
ครับ
มันยังมีในเรื่องข่าวสารสำคัญที่คนต้องทราบไว้ว่าในเดือนมิถุนายนนี้เนี่ย RA
อ๋อค่ารีครูท
ค่าสร้างตัวแทน ถูกต้องครับ จากที่เราได้มีการประกาศในต้นปีที่ผ่านมานะครับผมว่าค่าสร้างตัวแทนเนี่ยเรามีโปรโมชั่นพิเศษจนถึงเดือนมิถุนาเท่านั้น
ครับ
ที่จากเดิมเนี่ยเราจ่ายที่ 5% 6 เดือน
ใช่ครับ
เป็น 10% 6 เดือน และมีโอกาสสามารถรับอีกช่วงหนึ่งอีก 6 เดือน 15%
15% อ๋อนี่เดือนเผลอแป๊บเดียวนี่เดือนสุดท้ายแล้วเหรอโอ้โห
ใช่ครับนั่นหมายความว่าเนี่ยเดือนมิถุนาเนี่ย เราต้องสร้างตัวแทนครับ
ออกรหัสรัวๆเลยครับโดยจะ
ถูกต้องครับ
ปิดจอแดนด้วย
ใช่ครับพี่
อันนี้ก็ 10% 15% สุดท้ายด้วย
นั่นหมายความว่า ในการสร้างโค้ชของเราเนี่ยใน trainee โดยเฉพาะที่เราจะเข้า
ครับ
Smart Success ในวันเสาร์นี้นะครับ เป็น trainee และต้องส่งงาน ในเดือนนี้เพื่อถือว่าเริ่มงานในเดือนนี้ครับพี่โอ
เป็นผมนะครับผมจะทำเอกสารก่อนวันที่6เลยฮะ
ใช่ครับพี่
นะฮะเตรียมเอกสารชุดออกรหัสทุกอย่างไปทางลงเทนีให้ครบถ้วนเลยครับ
หรือถ้าเราจะมองนะครับผมตัวแทนที่เราเนี่ยสมัครมาแล้วเนี่ยแต่ยังไม่ส่งงาน
ครับ ครับ
ถ้าเขาพลาดเนี่ยไปส่งงานในกรกฎาครับพี่โอ
ได้ไหมฮะ
ได้ 5% พี่
โอ้ยไปอยู่กติกาเดิมโครงเดิมเลย
ถูกต้องครับ นั่นมาครับรีบไป list เลยครับในรายชื่อ
ครับ
prospect หรือตัวแทนใหม่กำกับให้เขาส่งงาน
ครับโอเคฮะนี่นอกจากค่า A ฮะนี่เลยครับสำหรับคนใหม่
Star Agent
Star Agent
นั่นหมายความว่าในเดือนนี้เนี่ยก็จะเป็นในกลุ่ม Star Agent กลุ่มแรกที่เข้ามาในเดือนมกรา
ครับ
ที่เขาจะจบใน period 6 เดือนว่าเขาเนี่ยจะได้เป็นอยู่ในระดับไหน หรือได้รับเงินรางวัลอะไร
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเน้นในเรื่องของ
นะฮะ
Active
ครับ
เราใช้โปรโมชั่นต่างๆของเราเนี่ยในการกำกับและสื่อสารเขาให้ดีครับพี่โอ
โดยเฉพาะตัวแทนที่มีผลงาน step 1ได้ไปแล้ว
ใช่ครับ
step 2ก็ได้ไปแล้ว2เดือน
ถูกต้องครับพี่
ถ้าเขาติด2 step นี้เขาจะได้เงินอีก 5,000 บาทด้วย
ถูกต้องครับพิเศษจากทางบริษัทเลยครับผม
ครับนะพร้อมกับมีใบ cer ไปแล้วเป็น Platinum Agent นะเพราะนั้นอันนี้ติดตามกันเลยนะฮะ
ถูกต้องครับ เพราะอย่างนี้ครับนี่คือคุณวุฒิแรกและคุณวุฒิเดียวที่ตัวแทนนะครับหนึ่งคนในอาชีพการทำงานจะได้รับและนี่คือเกียรติสูงสุดจริงๆนะครับพี่โอ
โอ้โหนะครับอันนี้เริ่มมาเยอะครับอ่ะเห็นมีอีก2บล็อกฮะบล็อกต่อมาครับ
โบนัสไตรมาสสิครับพี่
อันนี้หลายคนจับจ้องอยู่
ถูกต้องครับทำงานมาแล้วเนี่ย2
นะฮะ
เดือน
ถูกครับ
โอ้โหบอกได้เลยครับแตะ
ฮะ
tier บนกันหมดแล้วครับพี่โอทุกคนพี่เพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้คือเดือนโกยครับ
<laughs> เดือนโกย
ยิ่งทำเรามากเท่าไหร่โตคูณก็ยิ่งเยอะ
หลายคนเนี่ยนะครับทำไปแล้วนะขยับเข้าไปเนี่ยบวกเข้าไปเนี่ยฐานจะเพิ่ม
ถูกครับ
ตัวคูณมันจะเพิ่มแต่อย่าลืมครับดูเปอร์ด้วยนะครับ
ใช่ครับผมอย่าลืมตรวจสอบเข้าไปที่เว็บ
นะ
agent เว็บไซต์นะครับผมดูในเรื่องของ ห้ามไม่ต่อเปอร์ตกนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเก็บให้ดี
โอเค ด้วยรักและห่วงใยครับเพราะถ้าเรารู้เปอร์เรายังมีเวลาแก้เกมทันนะครับ
ถูกต้องครับยังมีเวลาอีก30 วันและตัวสุดท้ายครับ
Smart Together
Getter หรือเรียกว่าการสรรหาผู้บริหารนอกบริษัทครับผม
ใช่ครับเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายเช่นกัน
ถูกต้องครับผมต้องบอกเลยครับจะนั่งยันนอนยันหรือทาอะไรยันก็ได้ครับ
ครับ
ปิดแน่นอนครับพี่โอ
แปลว่าหลังเดือนนี้จบแล้วหมดแล้วหมดเลย
ใช่ครับ
โอ้โหตอนนี้ใครที่มีเอกสารแต่งตั้งอยู่ในมือโปรดส่งเข้ามาด่วนครับ
ถูกต้องครับทางฝ่ายทะเบียนประวัติรอรับเอกสารทุกท่านครับผม
ถึงวันที่
25 ครับ
โอ้ยถ้าเกิด25ตอน6 โมงเย็นยังพอทันไหม
ยังรับอยู่ครับแต่ถ้า 26 ก็ติดต่อโซนนะครับ
<laughs> โอเคนี่คือการแข่งขันนะครับในเดือนมิถุนายนที่มีทั้งหมดนะครับผมเชื่อเหลือเกินว่าหลายท่านอาจจะแคปหน้าจอทันบ้างไม่ทันบ้างไม่ต้องกังวล
เดี๋ยวทีมฝ่ายกลยุทธ์นะครับผมหลังจากที่เราสองคนเนี่ยลงจากเวทีนี้ไปแล้ว
ครับ
ทางทีมฝ่ายกลยุทธ์จะส่งออกทุกช่องทางทุกห้องไลน์ครับไม่ต้องห่วงครับ
นะภาพชัดเจนนะฮะจะได้ไม่สื่อสารผิดเพี้ยนนะครับและเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันครั้งหน้าถ้ายังเป็นออนไลน์อยู่นะเรามาติดกันนิดนึงนะถ้ายังเป็นออนไลน์อยู่ก็เจอกันที่ช่องทางนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ เราติดกันครับ ถูกต้องครับ
แต่ถ้าเกิดเปิดประชุมได้เราก็ไปเจอกันที่โรงแรมเหมือนเดิม
ถูกต้องครับถ้ามีโอกาสครับ
นะครับ ครับผม
ยังไงแล้วนะครับผมก็หวังว่าทางฝ่ายขายทุกท่านนะครับผมจะนำในเรื่องของโปรโมชั่นหรือผลประโยชน์ที่ดีๆจากทางบริษัทเนี่ย
ครับ
เอามาใช้ในเรื่องของการปิดไตรมาสที่2ในปีนี้นะครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จยังไงผม2คนแล้วขอลาก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ